สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก ธันวาคมค่ะ เรื่องทั่วไปไพ่พระอาทิตย์นะคะ ตอนนี้หลายๆอย่างในชีวิตกำลังจะดีขึ้นแล้วค่ะ พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างมีความหวัง สำหรับการเงินเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ค่อนข้างใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองนะคะ มีความสุขในการจับจ่ายใช้สอย แม้จะไม่ได้ร่ำรวยมากมาย แต่ก็ใช้ชีวิตได้สุขสบายไม่ลำบากนะคะ เรื่องการงานไพ่อัศวินถือดาบ งานค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยค่ะ เจอปัญหาและอุปสรรคเยอะ มีศัตรูคู่แข่ง สถานการณ์ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ แต่คุณก็สู้แล้วก็ลุยไม่ถอยไม่ยอมแพ้ค่ะ เรื่องสุขภาพไพ่เมจิกเชียนนะคะ แข็งแรงแต่ก็ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยค่ะ ส่วนใครที่กำลังป่วยก็จะหายวันหายคืนค่ะ มาถึงเรื่องความรักนะคะ ไพ่สี่ถ้วย คนโสดมีคนมาสนใจ มาจีบมาคุยค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจคุณนัก คนที่คุณชอบเขาก็เฉย คนที่ไม่ชอบก็ทักทายคอยจีบตลอด ทำให้คุณยังคงความโสดต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ เป็นช่วงที่ชีวิตคู่น่าเบื่อ ไม่ได้ดั่งใจค่ะ มีอารมณ์เบื่อแฟนเบื่อคนรัก ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับความรักค่ะ